สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ นครนายก เมืองในฝันที่ใกล้กรุง ภูเขางาม น้ำตกสวย รวยธรรมชาติ ปราศจากมลพิษ คือคำขวัญประจำจังหวัดนครนายกนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะครับ ที่ดินเนื้อที่ 5 ไร่ 2 งาน 65 ตารางวา ด้านหน้ากว้าง 50 กว่าเมตรนะครับ ความยาวลึก 100 กว่าเมตร ถนนเข้าที่ดินกว้าง 5 เมตรนะครับ เป็นสวนผลไม้รวม ที่มีผลไม้หลากหลายชนิดนะครับ มีบ้านอยู่ 3 หลัง บ้านพักคนงาน 2 หลังนะครับ บ้านพักและรับรองแขกอีก 1 หลังนะครับ ในที่ดินได้ปลูกผลไม้ไว้หลายชนิดมากเลยนะครับ หลักๆเลยจะมีทุเรียนหมอนทอง ก้านยาว พวงมณี รวม 80 ต้นนะครับ มังคุด 30 ต้น เงาะโรงเรียน 4 ต้น ลองกอง 4 ต้น มะยงชิด 10 ต้น มะนาวแป้น 10 ต้น และผลไม้อื่นอีกหลายชนิดนะครับ ซึ่งให้ผลผลิตแล้วนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านพักและรับรองแขกนะครับ ข้างในตกแต่งได้สวยงาม ตอนนี้บ้านเก่าท่านต้องมาปรับปรุงซ่อมแซมรีโนเวทใหม่นะครับ สวนผลไม้รวมแปลงนี้ให้ผลผลิตแต่ละปี มีรายได้จากการขายผลไม้ปีละหลายแสนบาทนะครับ มะนาวแป้นให้ผลผลิตแล้วนะครับ และยังลูกดกอีกด้วย มะยงชิดเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะครับ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ใกล้เมือง อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว อยู่ใกล้กรุงเทพ และที่สำคัญให้ผลผลิตและมีรายได้จากการขายผลไม้อีกด้วยนะครับ มังคุดก็ให้ผลผลิตแล้วออกดอกออกผลเต็มต้นเลยนะครับ พื้นที่ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เป็นพื้นที่ที่มีอากาศดี อากาศเย็นสบาย เหมาะสำหรับปลูกพืช ปลูกไม้ผล จะทำให้ไม้ผลเติบโตและให้ผลผลิตอย่างดีเลยนะครับ ทุเรียนก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ออกดอกออกผลเกือบทุกต้นแล้ว ท่านสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ประมาณเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ ทุเรียนก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ ทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนก้านยาว ทุเรียนพวงมณี ซึ่งให้ผลผลิตแล้วนะครับ สวนผลไม้รวมแปลงนี้ยังอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับ อยู่ใกล้อุทยานวังตะไคร้เพียง 800 เมตร อยู่ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชลเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ อยู่ใกล้น้ำตกสาริกา น้ำตกนางรอง และน้ำตกลานรักนะครับ และยังอยู่ใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหลายแห่งนะครับ เช่น อุทยานพระพิฆเนศ วัดพรามณี หรือวัดหลวงพ่อปากแดง ที่เรารู้จักและคุ้นเคยกันดีนะครับ วัดพรามณีหรือวัดหลวงพ่อปากแดง เป็นวัดที่สวยงามและศักดิ์สิทธิ์ ไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อปากแดง เพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และยังขอโชคลาภได้อีกด้วยนะครับ อยู่ใกล้วัดพามณีหรือวัดหลวงพ่อปากแดงเพียง 10 กิโลเมตร อยู่ใกล้ตลาดเมืองนครนายกเพียง 14 กิโลเมตรนะครับ ท่านใดที่ต้องการที่ดินตำบลสาริกาพร้อมสวนผลไม้ เป็นโอกาสดีโอกาสทองของท่านแล้วนะครับ ที่จะได้เป็นเจ้าของที่ดินสวนผลไม้แปลงนี้ ซึ่งให้ผลผลิตและเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ มีบ้าน3หลังให้ท่านมาปรับปรุงซ่อมแซมรีโนเวทใหม่ ท่านก็สามารถ เข้าอยู่อาศัยได้แล้วนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าก็พร้อม การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็สะดวกสบายนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง แยกทางหลวงแผ่นดินเส้น 3049 เพียง 800 เมตร ทางหลวงแผ่นดิน 3049 คือถนน4เลน ที่วิ่งไปเขื่อนขุนด่านปราการชลนั่นเองนะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครด้วยนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาถึงที่ดินแปลงนี้เพียง 2 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ในที่ดินจะมีสระน้ำอยู่1สระนะครับ ขนาด1งาน มีน้ำตลอดทั้งปี ไว้สำหรับรดต้นไม้ ถ้าหากท่านยืนหันหน้ามาทางที่ดิน สระน้ำจะอยู่ด้านขวามือของท่านนะครับ สระน้ำจะอยู่ข้างบ้านเรือนรับรองแขกนะครับ สระน้ำขนาด1งาน มีน้ำตลอดทั้งปี น้ำใสนะครับ สวนผลไม้จะมีรั้วรอบขอบชิดเป็นกำแพงปูน รอบทั้งสวนเลยนะครับ ท่านใดที่ต้องการที่ดินสวนผลไม้ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก พร้อมบ้านอีก3หลัง ต้องแปลงนี้เลยนะครับ ท่านสามารถมาเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลย ท่านไม่ต้องมาเริ่มปลูกใหม่นะครับ บ้านพักคนงาน2หลังอยู่ด้านหลังที่ดินนะครับ ถ่ายทำเมื่อวันจันทร์นะครับ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ผลไม้ทุเรียนท่านสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ยังเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ เสียงนกที่ท่านได้ยินคือเสียงนกจริงๆ ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์ มีนกหลายชนิดที่มาส่งเสียงร้องอย่างไพเราะให้ท่านได้ฟังในขณะนี้นะครับ จังหวัดนครนายกเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครนะครับ มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวกันเป็นประจำและจำนวนมากนะครับ จังหวัดนครนายกเป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ที่ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์ ให้นักท่องเที่ยวมาชื่นชมธรรมชาติความสวยงามของเขื่อนขุนด่านปราการชล น้ำตก และล่องแก่ง ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแห่ง มีที่พัก รีสอร์ท ลานกางเต็นท์ ไว้รองรับนักท่องเที่ยวพักผ่อน ชื่นชมธรรมชาติ ความสวยงามยามค่ำคืนอีกด้วยนะครับ ท่านที่สนใจสวนผลไม้แปลงนี้นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ